โดยวันนี้ครับศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีก็ได้มีการพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 1,200 ชุดไปติดตามครับ จากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบัน ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลัน ส่งผลให้น้ำท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ทางการเกษตรและเส้นทางคมนาคม นะครับก็ถูกตัดขาดสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ที่กองพลพัฒนาที่ 4 ค่ายรัตนพลตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โปรดให้นายบัญชาเดชสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ได้อัญเชิญสิ่งของพระราชทานพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตจำนวน 1,200 ชุด เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส โดยมีนายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายณัฐกฤษ สิทธิโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายทศพล สวัสดิ์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้รับมอบ แล้วก็ส่งมอบครับสิ่งของยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้แทนแต่ละจังหวัดประกอบด้วย จังหวัดยะลาจำนวน 300 ชุด ปัตตานีจำนวน 300 ชุด และจังหวัดนราธิวาสจำนวน 600 ชุด แล้วก็นำไปส่งต่อให้แก่ราษฎรครับที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ 3 จังหวัด เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ตลอดจนเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย โอกาสนี้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ก็ได้เชิญพระกระแสทรงห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีไปกล่าวแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยให้ได้รับทราบต่อไป ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ราษฎรและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัด ชายแดนภาคใต้นะครับเกิดจากอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงส่งผลให้ฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงครับบริเวณภาคใต้ระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึง 4 มีนาคม 2565 จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรจนได้รับความเสียหาย โดยจังหวัดยะลาครับก็มีพื้นที่ประสบภัย 7 อำเภอ 49 ตำบล 235 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบ 8,420 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 15,564 ไร่ครับในส่วนของบ่อตกปลาของเกษตรกรครับ198 บ่อ ถนน 21 สาย โรงเรียน 19 แห่ง มัสยิด 2 แห่งครับ จังหวัดปัตตานีมีพื้นที่ประสบภัย 12 อำเภอ 82 ตำบล 351 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบ 15,458 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 8,655 ไร่ ถนน 21 สาย โรงเรียน 19 แห่ง มัสยิด 1 แห่ง ปัจจุบันครับไม่มีฝนตกในพื้นที่แล้ว ระดับน้ำคลองลดลงตามลำดับ แต่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีครับ จังหวัดนราธิวาสมีพื้นที่ประสบภัย 13 อำเภอ 69 ตำบล 491 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบ 40,971 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 6,925 ไร่ บ่อปลา กุ้งครับ 110 ไร่ ถนน 47 สาย สะพาน 5 แห่ง ดินสไลด์ทับเส้นทาง 1 แห่ง มัสยิด 22 แห่ง โรงเรียน 15 แห่ง และสถานที่ราชการ 14 แห่งด้วยครับ ก็ประชาชนประสบนิกรนะครับของพระองค์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังจากมรสุมของในพื้นที่นะครับก็ได้รับอิทธิพลมาจากลมมรสุมต่างๆทำให้เกิดเหตุการณ์โดยเฉพาะพิบัติภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นยังความปลาบปลื้มนะครับให้กับประชาชนเป็นยิ่งนะครับโดยศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระ เจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้พระราชทานสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไปทั้งหมดจำนวน 1,200 ชุดครับ